เจอ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง พลอย เจอ แน่ วันนี้เรามาตก ปลากันที่ เออมันชื่อว่าคลองโต๊ะใหม่เนาะอยู่ที่ไซน้อย เอ่อ วันนี้เรามีมากับคุณนนทวัฒน์อนันต์ชิงยิงเจ้าเดิมเจ้าเก่า วันนี้เรากะว่าจะมาตกปลาดุกเนาะเปลี่ยนบ้าง จากที่ตกปลานิลอะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าจะ เห็นเขาบอกว่าแถวนี้มันมีปลาดุก กับปลาสวายแต่ว่าคือใจอยากกินปลาดุกก็เลย มาลองดูว่าจะมีไหมเดี๋ยวเราให้ดูบริเวณก่อนนะคะมันก็จะเป็น อันนี้เราวางชิงหลิวไปแล้ว คือเหยื่อวันนี้ที่เราจะใช้นะคะก็จะมีเราอะใช้เหยื่อสดก็คือจะเป็น ไส้เดือน แต่อันนี้มันแล้วก็มีมีเป็น หมูหมูที่เราหมัก หมูหมักกับไข่ หมักค้างคืนไปแล้ว แล้วตอนนั้นก็จะเป็นเหยื่อหมักสำหรับตกปลาดุกเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า เตรียมน้ำให้คุณชายก่อนครับผม ที่เรามากันในรอบนี้เพราะว่ารอบก่อน เมื่อเดือนที่แล้วเรามาแล้วเรา เรามาหาที่ตกปลากันแล้วเรามา ด้านมาเจอแถวนี้แล้วรอบนั้นอ่ะ เราก็มาเจอคุณลุงใช่ไหมแล้วก็ได้มีการสอบถามคุณลุงว่าแถวนี้มีมีปลาอะไรบ้างลุงบอกว่ามีปลาสวายแล้วก็ ปลาดุก
แล้วก็ระหว่างที่คุยคือมี
มีมีน้องตกตกปลาดุกได้
ตัวคนนี้
ตัวใหญ่มากก็เลยคิดว่า
ต่อหน้าต่อตาเลย
อืมน้องตกบนสะพานมันจะไม่ได้ถามน้องว่าน้องใช้เหยื่ออะไรตอนนั้นวันนี้เราก็มีเป้าหมายว่าจะขอแค่ปลาดุก ถ้าปลาอื่นปลาอื่นเราจะปล่อยไม่รู้ว่าชิงหลิวจะตกได้ไหมก็เลย
ปลาอื่นคือถ้าได้คือปล่อย
วันนี้ก็เลยลองด้วยการใช้ชิงหลิว ให้ดูฝั่งโน้นโอ้โหดูดิทุกคนดูดิ เยอะเลยขึ้น อะไรขนาดนั้นอะ มาตอดกูบ้างเถอะ เฮ้ยปลาอะไรวะ อ้าวไอเวน ทุกคนดู เฮ้ยปลาอะไรอ่ะเดี๋ยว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 เอาไปหมดเลย เดี๋ยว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 นะ <laughs> เดาไปหมดเลย โอ้ย อือหือ ไส้เดือน แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันดึงอ่ะ แต่ว่าไส้เดือนที่ใช้อันนี้ก็คือเป็นไส้เดือนจากเมื่อวานที่ตอนแรกมันก็มีชีวิตแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเราเอาใส่กล่องพลาสติกใช่ไหมแล้วเราลืมลืมเปิดให้อากาศมันมันก็เลย เช้ามามันก็เลยตายแต่ว่า ล็อตใหม่ที่เราซื้อมาก็คือยังมีชีวิตอยู่แต่ยังไม่ใช้ใช้อันที่ตายก่อน เหมือนจะดึงอยู่แล้วเหรอ ให้กินข้าวก่อนไหมเพ่ เนี่ยพี่ มันมันมันดึงแหละ แต่เขา หิวแล้วไม่ไหวแล้วบี เขาหิว เออแต่เขาหิวแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ หรือว่ามันลาก
ลากติดกิ่งไม้อะ
เออว่ะบี คนพับพับพับ อืม ไงทุกคนปรากฏว่าเป็นถุง บีบี ปลาหมอ ปลาหมอ <laughs> นี่ ทุกคนไอตัวปัญหา มาแล้ว มันเริ่มตั้งแล้วทุกคน ทุ่นมันตั้งแล้ว เอานะ ปลาหมออือหือโคตรใหญ่ อือหือดูดู โคตรใหญ่ใหญ่กว่ามืออีกอะ โอ้โห คิดว่าเป็น ปลาดุก ไม่ใช่ กำลังกินอยู่ด้วยทุกคน เดี๋ยวขอ ระหว่างที่รอเหยื่อกินเบ็ดก็ยังยังจำการตกได้ไหมสมองยังยังร่างกายยังจำการตกได้อยู่ <laughs> ไม่ได้ตกนาน แต่ขอเป็นนั่งตกนะทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้มันดึงปะ
ลากขึ้นมาก่อนลากขึ้นมาก่อน
เมื่อกี้มันดึงปะ
มือหนึ่งตกจริงหรืออีกมือหนึ่ง ตกเหยื่อปลอม
<laughs> ผมต้องการปลาลูกอ่ะ เมื่อกี้มันดึงเหรอ ถ้าได้นี่คือกลับเลยปะ
ปลาดุก
ขอขอให้ได้ปลาดุก
ถ้าได้แล้ว
ถ้าได้นี่คือกลับเลย
อย่าอย่าเพิ่งรีบเลย
นี่เราเปลี่ยนมาใช้เป็นเหยื่อหมักเฉพาะ
เหยื่อหมัก สูตรเพิ่มเพิ่มกลิ่นคูณสองสูตรสอง
เพิ่มกลิ่น กลิ่นเหมือนปลาร้ามาก
กินมันปลาร้า
แล้วกินปลาร้าใครเลยจะต้านคนยังต้านไม่ได้เลยแล้วปลาจะต้านไหวเหรอ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ตอนนี้เบ็ดเริ่มมีอาการ
หรือว่ามันเป็นน้ำ
ไม่รู้เพราะน้ำด้วย คือปลามันขึ้นเยอะมากเลยนะแต่คือไม่มีอาการให้เบ็ดเห็นเลยตอนนี้ก็ได้แค่ปลาหมอสองตัวตัวแรกมันปล่อยไปแล้วตัวเล็ก แต่ตัวนี้ตัวใหญ่
มาแล้วมาแล้วพี่ มันเริ่มจมแล้วเห็นปะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นกระแสน้ำน่าจะเริ่มจม หรือไม่ก็เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง แล้วก็น้ำพัด อยู่ในช่วงไทยโอนสายนะครับทุกคน เมื่อกี้ เพราะว่า เหตุเกิดจาก ตัวที่ติดจริงเดี๋ยวนี้มันมันหักก็เลยต้องแก้ใหม่ ถุงขยะ นี่เราก็ลงไปแล้วนะครับ รอบนี้เราเพิ่มความยาว มาดูกันว่ารอบนี้มันจะได้ปลาดุกไหม ก็ดูดิฝนจะมาแล้วทุกคนมืด วันนี้พยากรณ์ก็บอกว่าตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปอะฝนจะตก เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ น่าจะพอแค่นี้พอดีว่าพายุ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลอยเจอแน่ด้วยนะคะ งั้นวันนี้เราลาไปกันแต่เพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย เจอ